lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์ขิง ไอ ดี ของเรากับเกม Honkai Star Rail ตอนนี้เป็นตอนที่ สาม แล้วนะตั้งแต่เกมออกมานะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมาตั้งนาน เพิ่ง สาม ตอนเองสำหรับเกมนี้นะ วันนี้ผมมี ไอ ดี ของคุณ อุชินะมองไปทางซ้ายเฉยเลย <laughs> ชินจัดหาชื่อดีไม่เจอ นี่เลยนะชูวูฟ is my main ดี พี เอส โอ้โห คืออะไรเนี่ย ตัวที่เจ้าของดีบอกว่าเปิด อี หก นะที่จะมาขิงในคลิปนี้ก็คืออาคารอนนั่นเองไม่ใช่ใครที่ไหนนะนี่เลยนะมาดูกันว่าจะปาดดาบแรงขนาดไหนนะกับอาคารอน อี หก และ เอส หนึ่ง ด้วยนะฮะของ ไอ ดี นี้ไหนๆดูอาคารอนแล้วแอบดูซิลวูฟหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าเป็นตัว Main ดี พี เอส เหรอ อ๋อ อี ศูนย์ <laughs> นึกว่าซิลวูฟ อี หก ด้วย อย่างน้อยเนี่ยก็มีอาคารอน อี หก ตัวนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีตัวละครตัวไหนบ้าง ปั้นมายังไงแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน แต่ก่อนอื่น แล้วฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play และช่องคอนเทนต์แบบนี้ของเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มา มาไล่ดูทีละตัวกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากอาคารอน อี หก ตัวนี้เลย speed หนึ่งร้อยสามสิบ นะแอบเห็นนะ <laughs> โอเค หลายคนประจำตัว เออ trace เต็มหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ relic เป็นเซตประจำตัวหมด มาดูทีละชิ้นเลยไหมเดี๋ยวนะ ดู stat รวมดีกว่า crit rate ห้าสิบสาม crit damage สองร้อยเจ็ด เออ attack สามพัน เอ๊ะยกอันนี้ได้ไหมนะเดี๋ยวดูซิอุ้ยหัว speed crit rate crit damage โอเค หมวกผ่าน โอเค แหวนหืม crit rate crit damage นะฮะ ก็พอใช้ได้นะ crit rate เหมือนสองโดนะประมาณสาม แล้วก็เสื้อเป็น crit rate โอ้เสื้อ crit rate ทำ crit damage ได้ถึงสองร้อยเจ็ดเลยเหรอ โอ้โหดมาก โหดมาก อือ รองเท้า speed crit damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โหโอ้โหเนี่ย เชือก crit damage สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวของลูกแก้ว crit damage สิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะโอ้เรียกว่าฟาร์มาอย่างหนักแน่นนะฮะ จะมีชิ้นหนึ่งที่ดูด้อยกว่าชิ้นอื่นคือเชือกนี่แหละ เชือก attack เปอร์เซ็นต์นี่ผมว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะฟาร์มได้ หาอันใหม่ได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเข้าใจว่าน่าจะยังไม่มีแน่เลยนะ โอ้ นี่ โอ้ยพวกที่มี crit น่าจะลอง up หมดแล้วแน่เลย เนี่ยเห็นไหมเชือกเนี่ยมันมีแค่ op เดียวเองหนึ่งในสี่เอง เพราะฉะนั้นถ้าเชือก crit rate มานี่น่าจะดีมากเลย คือจริงสองร้อยเจ็ด ห้าสามเนี่ยก็ไม่เดี๋ยวนะเขา อี หก เขาได้ crit rate เพิ่มอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ใช่ไหมห้าสามบวกสิบแปดเป็นเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดบวก relic ก็แปดสิบกว่าแล้วนะ ก็โอเคมั้งแปดสิบ สองร้อยอ่ะคิดง่ายๆใส่ฟู่ชวนเข้าไปมีไหมเนี่ยไอดีนี้มีฟู่ชวนไหมโอ้ไม่มีว่ะก็ประมาณแปดสิบ สองร้อยนะ speed ร้อยสามสิบก็ไม่แย่ถ้าจริงไหนๆปั้นมาขนาดไหนแล้วถึงร้อยสามสิบสี่ก็ดีเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ไม่แย่จริงถ้าได้เชือก speed กับ crit rate มันนี่ perfect จัดเลยนะโอเคแต่โอ้โหผมว่า คือยังไงก็แรงอ่ะจริง อี หก ไม่ต้องคิดมากหรอกเรื่องปั้น full มากไม่ full มากเนอะมาดูต่อที่หลวนเหมยนะฮะ speed ร้อยสามสิบแปด break effect ร้อยสามสิบแปดเอ้ยทำไมมันเท่ากันพอดีแล้ววะเนี่ย break effect ก็พอดีพอดีนะ บวกไอตัวของ Trace ก็น่าจะเป็น ร้อยห้าสิบแปด ก็ใกล้ๆกำแพงพอดี แล้วก็ใส่เป็นเซต break effect หมดเลยด้วยนะฮะ น่าสนใจใช้เชือกอะไรเนี่ย เชือก Energy Regen แปลว่า break effect จากจากไอตัว stat น้อยนะเนี่ย เออจริงด้วยเห็นปะอ๋ออันนี้เยอะอยู่ อันนี้เยอะอยู่ ถ้าจริงๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมส่วนตัวผม ผมว่าน่าเปลี่ยนไปใส่เซต speed อยู่นะ ถ้ามีเสื้อ speed เซตเนี่ย แล้วมี break effect เป็นออฟรองอ่ะ เออทำได้นะ อย่างรวนเหมยไอดีผมอ่ะก็ใส่ใส่ speed เป็นออฟรอง ก็ทำได้ร้อยสี่สิบกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็รองเท้าเนี่ยก็เป็น speed แล้วก็หา break effect มา พูดถึงรองเท้า speed ก็ไม่ได้หาง่ายเนอะไอดีนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมี เออว่างๆก็ลงดันนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่รู้จะฟาร์มตัวไหนผมแต่โดยรวมๆนี่โอเคแล้วแค่ว่าเร็วกว่านี้ได้ แต่ร้อยสามสิบแปดก็ก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมมาที่กาลเกอร์นะอันนี้ใส่ไอตัวเรียกว่าอะไรคนประจำประจำตัวก็ได้นะเทรสก็เอามาแล้วพอสมควรใส่เซต break effect เพราะว่าตัวนี้ heal ตาม break effect เนาะแล้วก็ อี หก นะแน่นอนเพราะว่าอาคารอน อี หก อ่ะอันนี้มาตู้เดียวกันเนาะก็กาลเกอร์ อี หก เนี่ยเบรกธาตุไฟโคตรดีเลยเพราะได้ break efficiency เพิ่มแล้วก็ถ้าเล่นตี้กับหลวนเหมยเนี่ยก็ยิ่งเบรกเร็วเข้าไปใหญ่ แต่ว่าถ้าจะเล่นกับอาคารอนเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนหลวนเหมยออกเป็นพวกตัวลบล้างเนาะอ๋อแต่ว่าอาคารอนเขา E มีกลุ่มดาวมันก็เลยเล่นลบล้างแค่สองตัวพอ ก็เลยเป็นหลวนเหมย combo กับกาลเกอร์ได้แต่ทีเนี้ยไอตัวแปะ debuff ก็จะช้าลงอยู่ดีเอาจริงถ้าเอา peak ๆกับผมว่าเอาเป็นเอ่ออะไรดีวะแต่ก็ได้แหละมังตี้ที่เขาจับมาเนี่ยเปลี่ยนเซอร์วอลเป็นเซอร์วูฟก็ได้แล้วแต่ธาตุมนแล้วเอาเซอร์วอลมาเล่นนี่คืออวยหรือไงเนี่ยโอ้โหเซอร์วอล อี หก นะฮะใส่และคนประจำตัวด้วยนะ ultimate แรงอ่ะไปต่อที่ตัวห้าดาวตัวอื่นเอาเวนชูรีนะฮะก็มานะฮะแต่ว่าไม่มี light cone นะเป็นเป็น light cone เอ่อสี่ดาวอันนี้นะซึ่งก็ใช้ได้ดีนะเออตัว Trace up ไอตัว Trace โล่เต็มแล้ว แต่ว่าไอพวกที่เป็น damage ยังไม่เต็มซึ่งก็เข้าใจได้แต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยถ้าอัพเพิ่มเนี่ยมันจะ buff เพื่อนแรงขึ้นนะ ตัวของเอ่อ ultimate แล้วก็อันนี้เนี่ยจะได้ต้านสถานะเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ไม่เลวนะ มีอันที่ไม่ต้องอัพเนี่ยคือนี้แหละตีธรรมดาไม่ต้องอัพนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นอยู่แล้วเออลิลิกใส่เป็นเซตโล่ล้วนซึ่งก็ถูกต้องแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันแหว่งแหว่งเห็นตั้งแต่กาแลเกอร์แล้วลิลิกบวกไม่เต็มนะอย่างถุงมือบวกศูนย์เนี่ยจริงก็บวกไปเหอะนะอย่าบอกนะไอตัวเศษหมดโอ้เศษน้อยโอเคค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปก่อนเดี๋ยว speed ร้อยยี่สิบสองจริงถ้าเร็วกว่านี้ได้ก็น่าจะดีเป็นรองเท้า defense defense สี่พันสามผมว่าน่าเปลี่ยนเป็นรองเท้า speed นะมีไหมอ่ะอย่าบอกนะไม่ได้เก็บรองเท้า speed เซตโล่ไว้หรือว่าไม่เคยมีโอ้มีนี่ไง พอมีอยู่พอมีอยู่เอ่อไม่มี defense เปอร์เซ็นต์สักอันเลยแต่ว่าลองลองปรับได้นะผมอยากรู้เหมือนกันถ้าเปลี่ยน defense จะลดเหลือเท่าไหร่ สามพันแปดร้อย โอ้โหหายไปเยอะเหมือนกันเว้ยโอเคอันนี้ defense เปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้หัวมี defense เปอร์เซ็นต์มี speed โอเค เชือก defense เปอร์เซ็นต์มี speed โอเค อันนี้ defense เปอร์เซ็นต์ อันนี้ defense เปอร์เซ็นต์แต่ว่าน้อย เออจริงๆ ผมว่าถ้าหาออฟลองนิดนิดอะถ้ารองเท้า speed มีออฟลองเป็น def เปอร์เซ็นต์น่าจะงัด น่าจะทำ speed ร้อยสามสิบ บวก แล้วก็เออ defense สี่พัน บวกได้นะ คิดว่าทำได้นะ ถ้าถ้าอยากจะปั้นนะครับนี้กัน เพราะจริงๆ ไอ ดี นี้มีกาแลเกอร์ ซี หก แล้วถ้าเล่นคู่กับอาคารอนก็น่าจะเล่นตัวนี้ แต่ถ้าอยากจะปั้นอเวนจูรีเนี่ยก็ปั้นได้นะ แล้วก็มีเจอพาด โอ้โห ไอ ดี นี้ชอบตัวโล่หรือไงเนี่ย มีไอลิลิกบวกสิบห้าเต็มไปหมดเซตโล่เนี่ย เออซิลเวอร์วูฟนะฮะ ซิลเวอร์วูฟใส่เซตควอนตัม what จริงๆซิลเวอร์วูฟ อี ศูนย์ แบบนี้ใส่เซต break effect นี่อย่างโหดเลยนะ ผมแนะนำอย่างยิ่งเลยนะซิลเวอร์วูฟสะไอเป็น light cone light cone อันนี้ด้วยอ่ะมันมันไม่ไม่แรงเท่าเท่าไหร่อยู่นะไม่แนะนำเล่นเป็นสาย damage นะเออถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนซิลเวอร์วูฟเป็นสายเบรกเพราะว่ามันโหดจริง แต่ถ้าชอบแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าเกิดเคลียร์ซึ่งก็น่าจะใช้อาคารอนเคลียร์คอนเทนต์ได้หมดแล้วอ่ะก็ไม่ว่ากันนะครับผม เอาว่ามี light cone ประจำตัวคุณแม่ด้วย อันนี้เป็นเป็นตัวละครที่สองนะที่เปิดมาที่มีอาวุธประจำตัวนะฮะ คุณแม่กราฟก้านะฮะ แปลว่าอวยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหนี่เซตตรงเป๊ะจัดเต็ม อี ศูนย์ นะ Attack สี่พันแต่ speed ร้อยหกเดี๋ยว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  Attack เยอะไป speed น้อยไปไหมโอ้โหผมว่า light cone นี้เอา speed ขึ้นอีกหน่อยได้นะนะสักร้อยสามสิบไม่น่าเกลียดนะ ยังไม่มีเหรอ ยังไม่มีแน่เลยโอ้โหแต่รองเท้าเยอะมากเลยเซตนี้ ไม่มี speed สักอะไรเหรอเนี่ยมีนี่ไงโอ้ยเปลี่ยนได้เปลี่ยนรองเท้าได้ผมว่าเนี่ยมีมีรองเท้า speed อันนึงพอดีเลยใช่ปะทุกคนว่าน่าเปลี่ยนไหมผมว่าน่าเปลี่ยนนะเพราะ attack มันล้นแล้วอะ attack ตั้ง สี่พัน กว่าเอา speed มาเติมสักหน่อยผมว่ากราฟก้าเร็วๆนี่แบบดีมากเลยนะเพราะมันยิงปืนไงมันมียิงปืนเสริม เอออุ้ยมีหลายคนประจำตัวพี่เวลด้วยทำเอาผมอยากรู้ว่าใช้บ่อยแค่ไหนพี่เวลเนี่ยเป็นห้าดาวที่ใน ไอ ดี ผมเองนะก็คือไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้ใช้เลยมาเป็นหลายเดือนมากแล้วน่าจะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่เปิดได้มาใช้แป๊บเดียวเองเพราะว่ามันเข้ากับตี้มันก็ได้โอ้โหดีนี่เวล อี หนึ่ง ว่ะเวล อี หนึ่ง เลยนะเนี่ย แรงขนาดไหนเนี่ยอยากลองเล่นจังเดี๋ยวต้องลองหน่อยแล้วเนี่ยมีหลายคนประจำตัวเนี่ยคือผมอยากรู้จริงว่าเวลแบบปั้นปั้นเต็มๆอย่างเงี้ยมันแรงขนาดไหนไอดีนี้ก็ก็ใช้ได้นะแต่ speed น้อยแฮะ attack เยอะเหมือนออฟลองไม่ค่อยเป็นใจเหมือนใช้ของเหลืออารมณ์เหมือนพี่เวลใช้ของเหลือแครอนแต่ว่าแหวนนี่ดีแล้วก็ใส่เซตนี้ด้วยนะโอ้โหนี่มันเล่นตีกับอาคารอนชัดๆต้องลองแล้วต้องลองพี่เวลแล้วเออโบรเนียใส่ light cone Better Past หรอโบเนียใส่นี้ดีกว่านะไอ้ Past and Future เนี่ยอันนี้แนะนำให้เปลี่ยนนะอันนี้ไม่รู้ใส่ดักหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ดีกว่าเยอะเลยนะมันจะแย่งอยู่คงมาก็ได้นะเนี่ยขัดห้าได้เลยด้วยนะอันนี้มันเป็น light cone ที่ออกแบบมาเพื่อโบรเนียอยู่แล้วนะครับผมเออแล้วก็ยังไม่ได้อัพเทรสอันนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะไม่ค่อยได้เล่นหรือเปล่าเพราะว่า ไอ ดี ไม่มีตัวเล่นคู่ไหมแต่มีจิงหลิวนะจิงหลิวเล่นคู่โบรเนียพอได้อยู่นะผมผมส่วนตัวผมชอบนะก็หน้าปั้นโบรเนียเพิ่มอยู่ speed ก็ดูจะน้อยหน่อย speed ร้อยยี่สิบเก้า เอง เออคิดว่าเร็วกว่านี้ได้นะ อย่างน้อย ร้อยสามสิบสี่ อะไรเงี้ย บวกมาอีกนิดเดียวเอง เอ่อ คัด artifact คัด relic เพิ่มอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราไล่ดูก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยสรุปว่าคิดว่าไอดีเนี้ยโฟกัสตัวไหนก่อนดี เพราะว่าเท่าที่พูดมาเนี่ยมันมีหลายตัวแล้วที่สามารถโฟกัสได้ เอ่อดรเรโชถือ light cone ของล่าสังหาร แล้วก็ trace อันนี้เต็มแล้วนะ เป็นเซตเวสแลนเดอร์อ๋อจริงๆเอา artifact พี่เวลมาใส่ได้เลยนะโยกมาได้เลยถ้าเกิดไม่เล่นนะนะเออแต่อัตราส่วนดีมากเลยนะหกเจ็ดร้อยหกสองหูเป็นอัตราส่วนที่เวอร์มาก เพราะว่า artifact เซตนี้ดีเหรอโอ้นี่ไง crit rate สิบ crit damage สิบแปด อันนี้ crit rate แปด อันนี้เสื้อ crit damage ชัวร์นั่นไง มันเลยกลายเป็นว่าดูดีเพราะไอตัว light cone นี่ไง มันบวก crit rate crit damage ได้ทุกอันเลยเนี่ย นี่จริงไม่ได้เยอะมากด้วยซ้ำนะนี่แค่สอง roll เอง แต่ว่าก็ดูแบบดูดูสวยพอสมควรนะ น่าจะเพราะรองเท้าด้วย แต่ว่าไอดีนี้ทำไมรองเท้า speed เอ้ยพูดผิดรองเท้า attack เปอร์เซ็นต์หลายตัวจัง ไม่ค่อยปั้น speed เลยเนาะหยันชิง เออหยันชิงไม่ต้องดูหรอกมั้งนะโอ้แต่ ซี หนึ่งด้วยโอ้ยเล่นกับอเวนเจลินได้นี่หว่า แล้วก็จิงหลิวนะอีมีอะไรคนประจำตัวดิ นี่อวยอวยแน่นอนชัดเจน อือหือ relic ครบ ประจำตัวครบยี่สิบเจ็ด สองร้อยอือหือจะเต็ม speed ร้อยสามสิบสองนะฮะ เล่นคู่กับโบเนียได้พอดีเลย แต่ว่าจริงถ้าอัพเป็นสักร้อยสามสิบหกแล้วก็โบเนียร้อยสามสิบสี่นี่ perfect เลย มีคาร่ากับอะไรคนประจำตัวด้วยเนี่ย อันนี้ก็น่าเล่นเหมือนกัน แล้วก็เออรองเท้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้อัพไม่เต็มอีกแล้ว <laughs> ทิ้ง relic ไว้บวกสิบสองแต่โอเคนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดทรัพยากรเราไม่ค่อยพอเนี่ยทิ้งไว้สิบสองได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี นี้นะ เหมือนส่วนใหญ่จะเป็นอาเคลอนตัวเดียวที่ อี หก นะ ที่เหลือก็โอ้แต่เขาปั้นเมื่อแปดสิบเยอะมากเลยว่ะ มีกวนไหนเฟนแปดสิบซัมโปแปดสิบเพล่าแปดสิบเอ้ยถือไอ้ light cone Resolution ขัดสามด้วย แต่อย่างเพล่าเนี่ย relic ก็ปรับได้นะ จริงๆเพล่าไม่จำเป็นต้องใส่เซตน้ำแข็งอันนี้นะ ไปใส่เซตบวก speed จัดเต็มเลยดีกว่า คือเอา stat speed กับอีกอันนึงบวกเลือดก็ได้บวก defense บวกอะไรให้มันอึดขึ้นอะไรเงี้ย speed ร้อยสี่สิบกว่าไปเลยก็ได้นะ อันนี้ถ้าเอามาเล่นกับอาเครอนก็ได้ เพล่า อี หก ด้วยนะครับผม โอเคหมดแล้วมั้ง คิดว่าประมาณนี้นะ แต่ทำไมสมุดเวลเขาเหลือล้นมาก อัพเวลเกือบแปดสิบได้ทุกตัว <laughs> สมุดเวลเหลือล้นมาก แต่ว่า relic บวกไม่ค่อยเต็ม เออ น่าสนใจ อ่ะ มาดูกันว่าไอตัว Forgotten Hall เนี่ย ดาวเต็มหรือยัง น่าจะเต็มแล้วแหละ ดีขนาดนี้ เฮ้ย ขาดไปดาวนึงเลยว่ะเฮ้ยดาวยังไม่เต็มอ่ะ Pure Fiction ดาวก็ยังไม่เต็ม อ่ะ มาลองเล่นอันนี้ก่อน มาลองเล่น เอ็ม โอ ซี ก่อน ผมว่าไอดีนี้เล่น Pure Fiction ดูไม่ง่ายนะ ดูไม่ง่ายนะ แต่ก็น่าจะพอได้ เฮ้ย สงสัยเลยทำไมมันไม่เต็มวะ เดี๋ยวนะเรามาแบ่งตี้ไอดีนี้ก่อนนะ อาเครอนต้องไปล่างวะ โอ้ แต่ว่าไม่ค่อยมีตัว damage ตัวอื่นแล้ว จริงต้องพึ่งเจกราฟก้านะด้านบนเนี่ย เออเอิญจรินต้องอยู่ด้านล่าง เอาพี่เวลไป แล้วก็ตัวแปะ debuff เชียวไว้บน จริงเป็นหลวนเหมยได้นะด้านล่างเนี่ย ด้านบนก็หลวนเหมยได้ หลวนเหมยด้านบนดีกว่า เพราะมีไดโนเสาร์ตัวนี้ แล้วก็ เอ่อตัวสุดท้ายตีเบอร์อะไรดีวะเออดรเลโชก็ไม่แย่นะเนี่ยอืมอ๋อแต่ไม่มี sustain เลยเออนอกจากอเวนเจลีแล้วตัว heal อีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรเอ่ยอ๋อกาเลเกอร์ไงกาเลเกอร์เหมาะไหมเนี่ยเอ้ยธาตุไฟได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งอย่างงี้ได้ปะเอาลองประยุกต์ดูนะประยุกต์ใช้ดูนะอันนี้มีอเวนเจลีนแล้วแล้วก็เออขาดตัวอะไรอะขาดตัวแปะ debuff ง่ายๆสักตัวหนึ่งแต่ซูปอยู่บนนี่ไงเพล่าไงเพล่าที่ speed ช้าไปหน่อยเออจริงถ้าเร็วกว่านี้นี่ perfect เลยอะ speed มันแค่ร้อยสามสิบสองเองอะแต่ก็น่าจะใช้ได้นะเออหรือเป็นโบเนเองได้เลยเนี่ยเออแต่เป็นโบเนแต้ม skill น่าจะแปลกๆเป็นเพล่าก็ได้อะลบล้างเกินหน่อยไม่เป็นไรอ่ะมาลองดูมาลองดูว่าเราจะเล่นได้ดาวเต็มหรือเปล่า
あら、
ตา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 
うずうずしてるようね。鳴り響け。
buff ฟาดมา เจอกาเลเกอร์ อี หก หน่อยผมยังไม่เคยเล่นกาเลเกอร์เหมือนกันอยากรู้ว่ามันฮิวแรงแค่ไหนเหมือนกัน
本質は同じ。
โอ้โหโดนไดโนเสาร์หวด อย่างเจ็บโอ้ยเจ็บ
痛くないわ。厄介そう。
อ่ามาเจอวุบ
ガツンとくるやつか。
แต่จุดอ่อนตัวนี้ก่อนเออ
研究の価値あり。
เจฟหลวนเหมยป้ายหนึ่ง
落ち着いて。
ปืนยิง
命の葉、いずれ
ปั๊บ
風に吹き落とされる。
แต่ทำไมดูที่นี้แปลกๆวะมันไม่มีแบล็กซอนเนาะ damage มันจะแรงพอไหมเนี่ย <laughs> ตี้แปลกๆอ่ะแบบดูไม่มีตัว damage จริงจังสักตัวเลยงงๆเหมือนกัน
よく見せてくれ。
ดูแล้วก็งงๆนะ เอ้ยเอาวะอุ้ยมันเบรกดีนะเนี่ย
存分に味わえ。
ป๊าบเขาให้นี่ เบรกเบรก
チェックメイト。
นี่ตัวนี้ยังไม่เบรกนะอ่ามารอบนี้แหละ
面白い。素晴らしい時。
อ่าเบรกแล้ว
さようなら。
ป๊าบ
あ、
นี่ผมเชื่อมั่นในกราฟก้าอาวุธประจำตัวนะ
すぐ嘘にかかる。
เชื่อมั่นนะ
立ちなさい。バトル体験を。
เดี๋ยวนะเราลด def ตัวนี้ก่อน
に倍速って
เดี๋ยวตัวนี้มันจะฟื้น
こんなもん。
นี่ อุ้ยสองหมื่นเลยเหมือนกันนะ <laughs> ซิลเวอร์วูฟเซตนี่ไงซิลเวอร์วูฟเซตคอนตัมโอ้โห ขอแรงๆหน่อยเอาแค่นี้เองเหรอวะทำไมไม่ค่อยแรง
よく見せてくれ。
落ち着いて。
โอเค ไม่ค่อยแรงเลยฮะ ต้องเอาตัว damage มาเพิ่มปะเนี่ย เออ ต้องเปลี่ยนเซอร์วูฟเป็นตัว damage เพิ่มปะเนี่ย เออเดี๋ยวนะไปทางไหนดีอย่างนี้
ガツンとくるやつか。
เราแปะจุดอ่อนตัวนี้เพิ่มก่อนปั๊บ เออหลวนเหมยเปิด
本質は同じ。
buff ใหม่ โดนสับหนึ่ง โดนสับสอง
全員死刑。
เออกราฟก้าต้องดึง dot ตัวนี้ว่ะ โอ้โหมันไม่ตายเลยว่ะ
お仕置きされたいのか？
立ちなさい。
เราใช้เวลานานหน่อยแล้วเราค่อยไปเร่งอีกครึ่งหลังเอาแล้วกันนะ <laughs> ดูทรงแล้ว อู้มันฟื้นมาแล้วว่ะตัวเนี้ย อ้อยเศร้าจัง
命の花、いずれ
damage เร่งไม่พอ
風に吹き落とされる。
生命は美酒と同じ。さあ、
เอาเว้ย
存分に味わえ。
วัน เปี้ยง มันเบรกดีจริงนะเนี่ยพูดเป็นเล่นไป
すぐ餌にかかる。
แต่ว่าเราต้องการตัวเนี้ย
ガツンとくるやつでいこう。
เนี่ย เฮ้ยสวยมี buff ช่วย
生命は
โอ้ยมี buff ช่วยว่ะ
呼吸はっ呼吸するその
แต่แค่ cycle แรกนี่แค่แบบมอนสองตัวแรกนี่ก็กินไป กินไปเยอะมากแล้วเนี่ยน่าเกลียดมากเลยเอาจริงไหม
素晴らしい時、さようなら。
ครับ
バトル体験を改善しないと。
ต้องต้องต้องเอาโคคาเรียลงก่อน
に倍速ってこんなもん？
ปึ๊บ โอเค โอเคอ่ะแบ่งแบ่งกันตีไปนะ อย่าตีซ้ำตัวนะอือหือเชียววูฟเกือบตาย
研究の価値あり。
เดี๋ยวนะกำลังดูว่ามันจะฮิวทันกันไหมเนี่ย
落ち着いた。へえ、リポップガツンとくるやつでいこう。
เอ่อปึ๊บแปะจุดอ่อนเฮ้ยเป็นธาตุไฟด้วยสวยมาก
よく見せてくれ。
ต้องฮิวไหมฮิวหน่อยแล้วกันกลัวตาย
飲め。
マイフィーリングを。
หูฮิวแรงว่ะฮิวแรงฮิวแรง อ้าวดึงหน่อยปึ๊บ โอเค อ้อ
命の葉いずれ
เจ็บมาก
風に吹き落とされる。
บัฟ โอ้อย่าตายนะอื้อหือเกือบตาย เกือบตาย
立ちなさい。
โอเคโอเคเดี๋ยวนะใจเย็นๆดูก่อน
本質は同じ。
ปึ๊บ
お仕置きされたいのか？
เราเบรกตัวนี้ก่อนเลยไหมเออนะขอคำนวณแป๊บ จริงมันก็เบรกอยู่แล้วนะ โอ้โหฮิว
さあ、
อ่าเบรกไปเลยแล้วกันเอากาเลเกอร์นี่แหละ
存分に味わえ。
ไปยัง แล้วก็ฮิว เออได้ฮิวขึ้นมาสวย
全員死刑。
สวยฮิวขึ้นมา
素晴らしいと、さようなら。
โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ปั๊บดึงโอเคโอเคเบรกซ้ำ
落ち着いて。バトル体験を。
ทิววูฟใส่ damage ลงไปลง damage ไป
に倍速ってこんなもん？
ตีแน่เปี้ยงโอ้โหตั้งหมื่นเก้าเนี่ย <laughs> ไม่แรงเลย
貴様らを
โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันชาร์จพลังแล้ววะทุกคน ไม่รอดแล้ว ไม่น่ารอดเดี๋ยวนะยังไงดีเนี่ย เอ่อ คาแรคเกอร์ปล่อยไปก่อน ปึ๊บดึงอึ๊บ โอเคอันนี้ยังไม่ฟื้นไม่เป็นไร
ガツンとくるやつでいこう。
ปึ๊บลงเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอดทนไว้เพื่อน
痛くない。
เออ เออทนไว้เพื่อน เอออ่ามีตัวตายไม่ไหววะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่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  Star Rail นี่มันยากกว่า Genshin ตรงที่ว่ามันเหมือนใช้เวลานานกว่านะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
俺が先に行こう。
A few minutes later.
แล้วทำไมกาเลเกอร์เล่นเหลือแค่นี้วะ โอ้โห ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ย
素晴らしいと。さようなら。
อะไรเนี่ย ตัวฮิวแป๊บเดียวจะตายแล้ว อีหกด้วย ไม่ได้ตีเล่นไม่ได้ โอ้ยตาย ตัวฮิวตาย โอ้ย ทำไมมันยากอย่างนี้
Meanwhile.
ผมเห็นไปหลูแวบๆ <laughs> โอ้โห นี่มันขิงไอดีหรือแกงไอดีเขาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมต้องเอาไปหลูลงวะ น่าจะฮิวแรงกว่ากาลเกอร์มั้ง อ่ะ ผมว่าลองดูลองดู
忘却の庭に入り。
เป็นธาตุสายฟ้าช่วยเบรกได้ แต่ว่าเบรกช้ากว่ากาลเกอร์เยอะนะ แต่น่าจะฮิวแรงกว่าปะ อ่ะมา
楽しいですか？
เดี๋ยวนะ buff มันว่ายังไงนะลืมแล้ว โอ้ มันต้องมี follow up นี่หว่า อ๋อ ถึงว่ามีคุณแม่มาดี เฮ้ย เพื่อนจะตายแล้ว ไอหมอไป
ガツンとくるやつか。
ช่วยด้วย
研究のか素晴らしいと。
ไปเลย
さようなら。
ป๊าบ เปรี้ยง เฮ้ย เบรกได้ เบรกไป
立ちなさい。
ยังไงล่ะ นี่ damage เพิ่มเติม ว้าย จะตายแล้ว อย่าเพิ่งตายนะ ห้ามตายนะ
生命本質は同じ。
ถ้าตายก็ค่อยค่อยชุบชีวิตแล้วกัน
命の花いずれ
<laughs> ถือว่าเราใช้ชุบชีวิตแล้วกันนะ
風に吹き落とされる。
ปล่อยตายได้หนึ่งครั้ง อ่า เรามาปล่อยตายกันดีกว่า ปล่อยตายไปเลย ตายชัวร์ โอ้โห แข็งด้วย เฮ้ย มันชาร์จพลังแล้ววะ เหลือแต้ม skill หนึ่งแต้ม ไหวบอ เฮ้ย ฮิวทันพอดี เฮ้ย ฮิวทัน สุดยอด ฮิวทัน โอ้ย สวย ไม่มีใครตายครับผม
ナイスヒーリング。楽しいですか？
โอ้ ไม่มีใครตายว่ะ สวยงาม
ガツンとくるやつか。
เบรกทันไหมอะ เบรกไม่ทัน โอ้ย อีกอย่างวะเนี่ย ตายอยู่ดี โอ้ สุดท้ายได้ชุบอยู่ดี
研究の価値あり。
น่าเกลียดจัด สุดท้ายได้ชุบอยู่ดี
バトル体験を改善。
โอ้ย
にばい速って
นึกว่ารอดแล้วเมื่อกี้
こんなもん。
โอ้โห กูเสียชุบชีวิตอยู่ดี
はっ、
โคตรเศร้า
落ち着い。まずい。
โอ้โห ตีนี้แม่งโคตรฝืน โอ้โห โอเค เบรกมาทางนี้
立ちなさい。
แล้วก็แม็กอัดเข้าไปที เออ สวย
生命は呼吸するだけではない。素晴らしい時。さようなら。
เบิร์ดเบรกไปเลยจ้า นี่ โอเค
ふっ、呼吸するその感覚。
เดี๋ยวนะ ไอ้นี่จะตายแล้ว ส่วนไปรู้ฮิวทางนี้ โอเคไม่ชิ่งมาทางนี้เลย
ナイスヒーリング。
โอ้งานไม่ดี งานเลวร้ายมาก โอ้โอ้ตีเบิ้ลสองตัวซ้ำ
へえ、リポップした。
เลวร้ายสุดๆ โอ้เลวร้ายสุด
落ち着いた。バトル体験を変
เดี๋ยวนะ ลดเกรดมาก่อนลดเกรดมาก่อน
に倍速ってこんなもん。
โอเค โอ้โห นี่เหลือยี่สิบสองแล้ว คือตอนนี้ขอเอาตัวรอดก็พอแล้ว
全員し。
โอ้โห ไซเคิลไม่สนแล้วตอนนี้ โอ้ my god
命の葉、いずれ
ทำไมทำไมมันยากขนาดนี้
風に吹き落とされる。
立ちなさい。
ตายนะเนี่ย พูดเป็นเล่นไป ตายนะเนี่ยซูเปอร์มูฟเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย รอดว่ะ เฮ้ย รอดว่ะ ฮิวฮิวฮิว
見せてや、ひょうたんの
เย้ อู้หู
ナイスヒーリング。
เฮ้ย ชนะแล้ว ชนะแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
素晴らしい。さようなら。
ใช้ไปแปด cycle โอ้โห
約束された。
ทีมนี้ผ่านได้ <laughs> ภูมิใจสุด มา มาดูทีมนี้ต่อ
入りたい。
เออ มาครบ
とどまれ。
ดูเดี๋ยวเอาท่าไหนตี เดี๋ยวเอาท่าน้ำแข็งตีดีกว่า นี่ มา มาดูว่าพี่อาคารอน อี หก จะแบกเราผ่านในสอง cycle ได้ไหม
まだ優勢ではありません。
ด้วยฝีมือของ lakoi ย้ำอีกทีนะครับ ว่าฝีมือ lakoi นั้น
引導を渡そう。
ไม่เที่ยง มากดไปเลย
涙
มา ฟันหนึ่ง ฟันสอง
来る。
และปาดไปสาม สามแสนนะฮะ ทำไมมันเบากว่าที่คิดวะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลด def มอนเลยนะฮะ อ่า ไม่เป็นไร เรา เราเล่นไปก่อน เรามีตัวแปะ debuff มากมาย
大事ない。
เอาเวจลิน นี่ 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 พี่เวลโชว์หน่อย ปั๊ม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  โอ้ย เฮ้ยจัดไป
君らはこの畜生をし、
พี่เวลแปะแบ็คฮู
君らに選ぶ余地はない。
นี่
サイは投げられ
พี่เวนจลิน พี่เวนจลินแปะ
すべてを失うか、はたまた手に入れるか。
หมวกคิดเมด เหรียญ
こちら側が優勢です。まだ立ち上がりますか？
เฮ้ยลด defense ก่อนโอเค
捕獲マーク起動、愉快な反撃の時間です。
โอเค รอบนี้ล่ะ แรงแน่นอน
涙
แรงแน่นอน หนึ่ง สอง
来る手は
เอ้ย
すべてが消える。
นี่ นี่ เรียบร้อย
ゲームの始まりだ。
เหลือกี่ cycle วะเนี่ย โอ้ cycle เดียว ไม่ทันแน่ๆ ไม่มีทางทันเลย โอ้ my god มันแค่เปิดเหรียญทีเดียวก็จบแล้วเนี่ย ฮะ
引導を渡そう。
เฮ้ย ไม่แน่
涙
เฮ้ย แต่มันมีเลือดสองหลอดวะ
来る。
อี หก อี หก เอาแรงๆหน่อย อุ้ย อี หก แสนแปดเองเหรอ อี หก แสนแปดเองเหรอ
始め。
เอ้ย กดผิด ไม่กด skill อีก โอ้โหช้าไปนิดนึงว่ะ
出発の時間だ。すべてが消える。
เฮ้ย เก็บแต้ม เก็บแต้ม เฮ้ย แต้มเยอะกว่าหนึ่งแต้ม สุดยอด ฟันมาเลย
涙
ฟันมาเลย อี หก นี่ นี่
来る手は
เอ้ย แสนเก้าเองเหรอ
支援開始いたします。
อี หก แสนเก้าเองเหรอ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรบางอย่างพลาดผิดพลาด ไม่เป็นไร นี่เล่นต่อ
任せろ。
ปั๊ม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 
またか。
อ้าว มัน มันไม่ได้แพ้จินภาพนี่หว่า
シングル
โอ้โห น่าจะเอาอาคารอน น่าจะเอาไอเอาเจดีมาอยู่ด้านบนป่ะเนี่ย
それとも運命の引導を渡そう。
นี่ นี่ แรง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 
まだ立ち上がりますか？
นี่ กูปาดอีกทีก็ได้อะ
涙
นี่ ตายแน่นอนรอบนี้ไปไปซะ โอ้โหยังมีอีกยังมีอีกก๊อก กูเปิดโล่รอเลย อ่ะ กูปั๊มโล่รอเลย
愛はな、全てを失うか。
คือชนะแน่ๆแหละดูแลทีมเนี่ยแต่ว่าดาวไม่เต็มผมเสียใจ เสียใจมาก
敵データ収捕獲マーク起動。
จริงๆอ่ะไอ้รอบแรกสุดอ่ะที่
愉快な反撃の時間です。
ที่ใช้กันไลเกอร์มันเหมือนจะเร็วกว่านะ ไอ้ cycle มันเหมือนจะแค่ประมาณยี่สิบห้าเองไอ้ก็ดูเหมือนใกล้ๆแล้วอ่ะแล้ว
すべて。
รีบกดรีไปหน่อยตอนตัวตายลืมไง ลืมว่าตายก็ไอ้นี่ได้ ก็เล่นต่อได้ โอ้ย เฮ้ยกำลังจะปาดมันมันดันไอ้นี่เฉยเลยสร้างลูกเต๋าเฉยเลยอย่างมันเนี่ย โอ้ย
あなた、それ引導を渡そう。
ต้องมานั่งทำลายลูกเต๋าอีกเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ มันใช่ไหมเนี่ย นี่พี่เวลพี่เวลได้แปดแต้มเท่ากัน
まだ立ち上がりますか？
เพล่าสามแต้ม โอเคโดนสองตัว แต่โล่เราหนามาก
またか。
เอ้ยโล่เราหนามาก
涙雨。
เดี๋ยวลาฟันคืนแล้ว นี่นี่
降りてあふれる。
จัดไปสี่แสนครับผมโอ้โห
敵ターゲットを確認。
君らはこの生を
แรงไหมไม่รู้ให้คนดูตัดสินใจ
君らに選ぶ余地は。
เปิดแบงค์ฮูนี่
ふん。
เพล่าถึงเวลาลด defense
敵データ収捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
ถึงเวลาลด defense นะฮะ
すべて。
แปดเก้ามาไปรอบนึงไปรอบนึง
涙雨。
อึ๊บ รอบนี้ต้องตายแน่นอนหมดเลย รอบนี้ตายแน่นี่นี่นี่
降りてあふれる。
เรียบร้อยโอ้โห ดาวไม่เต็มเหมือนเดิมนะฮะโอเคไม่เป็นไรอ่าเราเล่นเพื่อให้รู้จุดอ่อนของไอดีนี้นะอ่าเป็นไงพูดดีก็จากที่เล่นมานะไอดีนี้มีมีประเด็นหลักๆเลยนะคือเออผมคิดว่า ต้องเพิ่ม speed ว่ะต้องเพิ่ม speed เอ่อ อาคารอนเนี่ยโอเคแล้วผมคิดว่าพอไปได้คือมันได้ attack สามพัน crit rate ห้าสิบ crit damage สองร้อยแล้วเป็น อี หก ด้วยอ่ะ ผมคิดว่าเมื่อกี้อาคารอนไม่ได้เบาหรอกแค่ว่าเราต้อง set up อะไรบางอย่างให้ให้ให้เขาเพิ่มนิดนึง อย่างเช่นลด defense อะไรก่อนอะไรเงี้ยนะมันก็จะดูแรงขึ้นนะเมื่อกี้อาคารอนไม่ได้ไม่ได้เบาเกินไปนะเออพี่เวนเจรีเนี่ยก็เร็วขึ้นได้เร็วขึ้นได้เหมือนกันนะ แล้วก็เออพี่เซลบูก็เร็วขึ้นได้ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเซตยังไงก็เร็วขึ้นเซลบูทำ speed ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบไม่ยากนะไม่ยากขนาดนั้นนะนี่ก็เร็วขึ้นได้คุณแม่เนี่ยเร็วขึ้นได้แน่ๆอันนี้หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ให้กับล้านเปอร์เซ็นต์เลย เออพี่เวลเมื่อกี้เริ่มมาขำๆนะ เออแต่จริงคือไม่รู้จะใส่ตัวอะไรแล้วเออแล้วก็เพล่านี่ก็เร็วขึ้นได้นะฮะเออทิ้งหยุนก็น่าจะได้ใช้นะเมื่อกี้ตี้ด้านบนน่ะน่าจะเอาทิ้งหยุนไปเล่นนะกราฟก้ามันจะ boost damage กราฟก้าได้ไงผมคิดว่าไปแทนไปแทนได้เลยอ่ะอาจจะอาจจะเป็นกราฟก้าทิ้งหยุนแล้วก็เออหลวนเมยแล้วก็ตัว กาลาเกอร์อะไรเงี้ยก็อาจอาจจะได้นะ
和をもってこう。
ประมาณนี้ เออรวมๆก็เป็น ไอ ดี ที่น่าสนใจเพราะว่าเอาเงินมาทุ่มให้กับอาคารอนตัวเดียวเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดเพิ่มเนี่ยจริงๆแล้วตัว damage อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ดูไม่ค่อยมีนะดรเดโชก็เล่นกับอเวนจูรีนได้อยู่มั้ง จริงๆเมื่อกี้ห้องบนอ่ะมันถ้าเกิดมีเวลามันลองได้อีกนะ เป็นดรเรโชอเวนจูรีนซิลเวอร์วูฟแล้วก็ตัวตัวที่มัน follow up ได้อีกสักตัวหนึ่งเป็นกราฟก้าก็ได้มั้ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ได้ไหมนะ ต้องโยกตัวไหนไปด้านล่างวะเนี่ย เอออาจจะจะผ่าไปด้านล่าง คือถ้าหมุนหมุนหน่อย ผมว่าเล่นไปเรื่อยพัฒนาดีนิดหน่อยดาวดาวเต็มแน่ๆนะ เพราะยังไงมันมี อี หก อยู่แล้วไง โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี ของคุณอุจินะวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าขิง ไอ ดี หรือแกง ไอ ดี นี่ไปประมาณนี้ทำคอนเทนต์เหมือน Genshin เปียบเลยนะครับ เอา ไอ ดี เข้ามาแกงเอา อี หก เข้ามาแล้วก็เล่นไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ยังไงก็มีอะไรอยากแนะนำ ไอ ดี นี้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ที่ให้ ไอ ดี Acheron อี หก มาเล่นด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย